โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนางรอง เลขที่ 90 ถนนสืบสหการ ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มีพื้นที่ประมาณ 29 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระศรีศากยมงคล พุทธสุภาษิต สุวิชาโนภวังโหนติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ ประพฤติดีมีวิชา รู้หน้าที่มีประชาธิปไตย อัตลักษณ์ของโรงเรียน วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพ SMT สสวท สีประจำโรงเรียน สีเทาชมพู ภายในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ได้กำหนดทิศทางการบริหารโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล World Class Standard School ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์หลัก และยุทธศาสตร์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์เป็นสถานศึกษาพอเพียงชั้นดี มีคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพ SMT ของสสวท น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน เพื่อเทียบเคียงสู่มาตรฐานสากล พัฒนาครู บุคลากร นักเรียน ให้มีวิถีพอเพียง และมีศักยภาพเป็นพลโลกตามมาตรฐานการศึกษา และรักความเป็นไทย ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,608 คน จำนวน 47 ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 71 คน ภายใต้การบริหารงานของนายธีระคนชุม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 3 ท่าน นางณชยายอดรองเมือง รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายวินัยอ้อมวิหาร รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายพสุชาอิสระพล รองผู้อำนวยการชำนาญการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และมีผู้ช่วยผู้อำนวยการ4ท่านดังนี้ นางภาวินีสุขเกษม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางโกสุมสวัสดิ์ภูล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารทั่วไป นางวชิราพันธ์ศรีวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารงานบุคคล นางธีรพัฒน์สุขสายญาติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลนางรองสังขกฤษณ์อนุสรณ์ ได้มีการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ และเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาใน 4 งานหลัก เกิดผลสำเร็จตามนโยบายของโรงเรียนดังต่อไปนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการสเต็มศึกษา เน้นการปฏิบัติจริงของผู้เรียน และการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้น มีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับประเทศ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้น4%และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักสูงขึ้น4%ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระ ได้แก่ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารอยู่ในระดับดี นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยม 12 ประการตามหลักสูตร และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการจัดการเรียนรู้ มีความรู้เรื่องอาชีพ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบวิชาชีพในอนาคตได้ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสารที่ถูกต้องเหมาะสม รักการออกกำลังกาย และเล่นกีฬา มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข มีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน นักเรียนสามารถดูแลสุขภาพร่างกายได้ถูกวิธี ทำให้มีสุขภาพจิตดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเรียนรู้อย่างมีความสุข รู้จักปรับตัวควบคุมอารมณ์ ให้อภัย และเห็นใจผู้อื่น สามารถอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านบริหารงานบุคคล ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเอง ตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ศึกษาดูงานและเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ครูมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ ดำรงชีวิตโดยยึดหลักความพอเพียง และอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของทางราชการ และส่วนรวม ครูจัดการเรียนรู้โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลได้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตามสภาพจริง โดยใช้สื่อเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ปฏิบัติต่อเนื่องเป็นระบบ ชัดเจน คณะผู้บริหารได้นิเทศกำกับติดตามและให้คำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 3-5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี แผนใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ได้มีการจัดทำข้อมูลและสารสนเทศเกี่ยวกับการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นในการจัดการศึกษา และวางแผนใช้อย่างคุ้มค่า มีการควบคุมดูแลบำรุงรักษา และรายงานผลการตรวจสอบงานอย่างถูกต้อง เป็นระบบ เป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ ด้านบริหารงานทั่วไป ได้ปฏิบัติงานตามนโยบาย กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรได้อย่างชัดเจน โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนจำนวน 2 หลัง เพื่อให้การพัฒนาอาคารสถานที่อาคารประกอบเพียงพอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีความพร้อม และบรรยากาศสภาพแวดล้อมห้องเรียนห้องเรียนพิเศษ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในโรงเรียนมีความปลอดภัย อีกทั้งยังพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียน ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน เพจ Facebook และรายกลุ่ม จัดระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เข้าถึงทุกห้องเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดี โดยครูทุกคนออกเยี่ยมบ้านและคัดกรองนักเรียนทุกคน ทำให้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ เอื้อต่อการช่วยเหลือและพัฒนานักเรียนทุกด้าน เพื่อส่งผลให้การบริหารจัดการเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลนางรองยังได้ดำเนินงานเพื่อสนองด้านนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบายดังนี้ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET NT อย่างต่อเนื่อง 2. การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม 3. การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนรายบุคคล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยความเสมอภาค 4. การอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นตามมาตรฐานคุณภาพ อ่านออกเขียนได้100% 5. การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม DLIT สื่อการเรียนรู้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชัน Zoom Meeting Line Meeting มีการสอนในรูปแบบผสมผสาน เพื่อสร้างทางเลือกให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 6 โครงการซ่อมแซมถนนดิจิทัล สู่โรงเรียนห้องเรียนอย่างมีคุณภาพ สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว และทันสมัย 7 โครงการจัดทำข้อมูล Big Data ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยบริหารแบบมีส่วนร่วม คำนึงถึงการเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็ว ถูกต้อง ทันเหตุการณ์ 8 นโยบายพาน้องกลับห้องเรียน คณะครูผู้รับผิดชอบโครงการ ได้ออกติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มหลุดออกจากระบบการศึกษาภาคบังคับ 100% 9 นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสถานศึกษาปลอดภัย โดยทำหน้าที่ดูแลติดตาม สร้างเสริมความปลอดภัยในทุกด้านให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน